สวัสดีครับผมวินัยเที่ยวอาหารเรื่องลี้ลับนะฮะ วันนี้เรามาย้อนรอยความทรงจำนะครับผม นี่คือวงเวียนใหญ่นะฮะ เมื่อยุคสมัย ยุคอะไรอะพศอะไรนะสมัย30 ปีที่แล้วเนาะ สมัยผมเป็นเด็กอะ เด็กมากๆอะ ตรงลานนี้นะ ประมาณ25 26 ปีที่แล้วเนาะ20 กว่าเกือบ30อะ ตรงลานเนี้ย จะมีคนเที่ยวกันนะครับเดินเที่ยวกัน แล้วก็มี เขาเรียกอะไรอะช่างถ่ายรูปอิสระนะถ่ายวันนั้น ล้างฟิล์มวันนั้น แจกรูปขายรูปภาพวันนั้นเลยนะครับคือวางมัดจำประมาณนั้น นี่คือเรามาย้อนความทรงจำนะครับต่อไป ผมอาจจะไม่ได้อยู่กรุงเทพนะฮะ คนรุ่นเก่าๆเนาะคนยุค 90 เนาะก็จะรู้นะฮะสมัยก่อนบางแคยังไม่มีความเจริญนะครับผมมีแต่ตลาดนะฮะยังไม่มีซีคอนยังไม่มีเดอะมอลล์นะฮะ คนในโซนเส้นเพชรเกษมไปทางสมุทรสาครนครปฐมจะส่วนมากถ้าเข้าก็เข้ามาถึงกรุงเทพนะครับ ตรงโน้นนะฮะ ตรงโน้นจะมีห้างเมอรี่คิงนะครับผมแล้วทางนี้จะมีห้างคาเท่นะฮะ สองห้างนี้รู้สึก ไม่เคยเดินนานนะฮะคาเท่น่าจะไปแล้วนะฮะ เมอรี่คิงไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่านี่รวมพระ อนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินนะฮะ เซ็นทรัลยังอยู่นะครับเซ็นทรัลลาดหญ้ายังอยู่นะฮะ สมัยก่อนนะฮะตรงลาน สวนสาธารณะเนาะเขาเรียกนะสวนสาธารณะลานพระบรมรูปทรงม้าของสมเด็จพระเจ้าตากสินนะ ตรงนี้จะเป็นสนามจะมีต้นไม้นะฮะต้นไม้สูงประมาณ5 เมตร4 เมตรกว่า3 เมตรอย่างเงี้ย ทำให้คนเดินเที่ยวกันเยอะนะครับตรงลานนั้นนะสมัยนู้นนะเดินเที่ยวพักผ่อนใต้ต้นไม้ร่มเงาความเย็นนะ นี่คือเรามาบันทึกความทรงจำนะฮะย้อนรอยความทรงจำนะฮะ ผมเชื่อว่าคนยุค 90 บางคนเห็นแล้วก็ต้องมีความสุขทางจิตใจนะฮะ คำว่าความทรงจำนะฮะมันพูดยากนะฮะอธิบายไม่ได้นะครับเหมือนคนที่ทำของมีค่าบางอย่างซึ่งตีมูลค่าเป็น ตีมูลค่าเป็นเม็ดเงินไม่สูงนะฮะแต่มีค่าทางจิตใจนะถึงขนาดลงทุนตามหานะฮะ ค่าเดินทางตามหาสิ่งของที่หายไปนะเยอะกว่าราคาของที่หายไปอีก หลายเท่าตัวนะฮะ แต่เขายังตามหานะฮะ แม้แต่ที่เป็นข่าวนะที่เป็นข่าวอันเครื่องประดับจากต่างประเทศที่ ที่คนไทยเขาไป เอามาจากต่างประเทศนะเมื่อก่อนนะ เจ้าของนะตามหารู้ไหมเขาตามหาสิ่งของที่มีคุณค่าทางจิตใจนะฮะไม่ได้ตามหาสิ่งของที่มี ราคาสูงๆนะฮะ เราไม่อยากพูดเยอะนะกลัวผิดกฎก็ เป็นความรู้นะครับผม นะนี่คือวงเวียนใหญ่นะครับผม นี่คืออนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินนะฮะ วีรบุรุษนะนี่คือบรรยากาศนะฮะถนนหนทางนะนี่รถเมล์แดงนะครับผม นี่คือกรุงเทพของแท้นะฮะ <laughs> นี่คือเมืองหลวงนะฮะ ผมเชื่อว่าคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะฮะ เห็นต้องมีความสุขนะฮะต้องอมยิ้มหรือว่า ผมเชื่อว่าคนไทยที่โดยเฉพาะคนฝั่งธนนะฮะที่อยู่ฝั่งธนที่ไปอยู่ไกลบ้านไกลเมืองอยู่ต่างประเทศนะ ย่อมมีความคิดถึงนะครับผมได้เห็นนิดได้เห็นหน่อยก็ยังดีนะฮะ คน เข้าใจคำว่าได้กลิ่นอายก็ยังดีนะใช่ไหมด้วยความจากบ้านเกิดไปนานเนี่ยผมเชื่อว่า คนที่เห็นเขาต้อง มีความสุขทางจิตใจเนาะแบบ มันเป็นความทรงจำอะ วงเวียนใหญ่นี่คือ สมัยผมเป็นเด็กเด็กมากๆนะฮะเด็กต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพนะนี่คือจุด แหล่งท่องเที่ยวของผมจุดแรกเลยนะครับของกรุงเทพแล้วมั้ง <laughs> ของเมืองกรุงนะสมัยก่อนบางแคไม่มีซีคอนนะฮะไม่มีเดอะมอลล์นะครับถ้าอยากมาเที่ยวห้างต้องมานี่เลยวงเวียนใหญ่นะฮะเซ็นทรัลมอริคิงคาเท่ ประมาณนั้นนะครับผมมาเดินห้างนะใช่ไหมตามภาษาเด็กต่างจังหวัดนะหรือว่าภาษาชาวบ้านเขาเรียกเด็กบ้านนอกนะพูดง่ายๆ ก็ เป็นความทรงจำนะครับผม นี่ครับทางนี้ไปทางลาดย่านะครับผม ลาดย่านะฮะเซ็นทรัลลาดย่านะครับผม ทางโน้นไปทางพระประแดงนะฮะสมุทรปราการนะฮะสมุทรปราการฝั่งธนนะฝั่งทางนี้นะครับผม ทางนี้ไปทางเส้นเพชรเกษมนะฮะ เพชรเกษมทางที่ผมมานะครับ ส่วนทางนี้จะเป็นเส้นเข้าสะพานนะฮะขึ้นสะพานไปทางคลองถมนะหรือ เขาเรียกอะไรเจริญกรุงครับข้างหน้าก็เป็นสี่แยกบ้านแขกนะครับผมนะ นี่นะครับผม เส้นนี้นะฮะ แล้วก็จะมีโรงเรียนสตรี ทางโน้นนะครับแล้วก็ ทางฝั่งธนเนี่ยเมื่อก่อนสมัยก่อนนะ ถ้าเป็นยุคอะไรนะ2499นะฮะจะมีคนเด่นคนดัง <laughs> ฝั่งธนเยอะนะครับ นะ 2499นะเราไม่อยากอธิบายเยอะนะครับเพราะผมทำช่องทำคลิปลงช่อง YouTube เนาะ นี่นะครับจุดกำเนิดของ คนที่เป็นตำนานนะฮะสมัยโน้นนะครับผมแต่ว่าตัวอย่างที่ดีเราก็เก็บเอาไว้เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ตัวอย่างที่ไม่ดีก็อย่าไปทำนะฮะนะครับผม อะไรที่ไม่ดีก็อย่าไปทำนะครับผม นะดูไว้เป็นคติสอนใจนะฮะดูไว้เป็นข้อคิดแง่คิดนะครับ คนเรา นะพูดกันตรงๆนะ ลูกผู้ชายนะมีหลายรูปแบบนะฮะไม่จำเป็นต้องโชว์ไม่จำเป็นต้องนั่นอยู่ที่ความเป็นสุภาพบุรุษนะอยู่ที่ความเป็นคนดีนะ อยู่ที่มีเหตุมีผลอยู่ที่รู้จักละกิเลสสี่นะฮะรักโลภโกรธหลงนะบางคนมีหลงนะมีหลงตัวเองนะโชว์นะไม่ดีนะครับผม นะ นี่คือเส้นที่เป็นตำนานเส้นหนึ่งนะทางสี่แยกบ้านแขกทางโน้นนะแถวนั้นนะจะมี ตัวดังๆในยุคอะไรเขาเรียกยุคอะไรยุค2499เยอะ <laughs> อยู่ละแวกนี้นะครับผมเขาเรียกฝั่งธนนะ นี่เราย้อนรอยมาทาง นี่วงเวียนใหญ่นะครับเก็บไว้เป็นความทรงจำนะให้ดูกัน ให้ดูบรรยากาศ วงเวียนนะฮะรถวิ่งวันนี้วันอาทิตย์นะครับผมรู้สึกรถน้อยนะฮะถ้าเป็นวันธรรมดารถจะเยอะมากนะครับ รู้สึกว่าการจราจรจะไม่หนาแน่นเหมือนก่อนจะมีรถไฟฟ้านะฮะเดี๋ยวนี้ ประชาชนในเมืองกรุงนะเขามีตัวเลือกนะครับผม มีตัวเลือกเยอะแยะนะมีรถใต้ดินรถบนดินนะรถไฟฟ้ารถ ลอยฟ้านะลอย เนาะ ตรงนี้จะมีสถานีนะฮะสถานีรถไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะมีแถวโนนบางหว้าไปยันเดอะมอลล์นะฮะ คนมีตัวเลือกเยอะนะครับทั้งรถใต้ดินนะฮะทั้งรถลอยนะครับผม การจราจรก็เลยเบาบางก็เป็นผลดีนะ ผมพูดกันตรงๆนะเป็นผลดีนะครับผม เป็นสมัยก่อนจะหนาแน่นกว่านี้นะฮะถ้าเส้นแถวนี้นะ ถ้าทางสี่แยกบ้านแขกก็ไม่ต้องผมเคยเห็นอยู่ครั้งนะฮะรถติดไฟแดงตรงโน้นนะ มอเตอร์ไซค์ก็จอดกันเป็นกลุ่มนะพอ ไฟเขียวปุ๊บวิ่งเกี่ยวกันล้มแล้วในระนาดเคยเห็นอยู่ครั้งหนึ่งนะแต่นี้รถมันเบาบางลงเยอะนะฮะ นะครับผมเก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับผมนี่นะฮะ ตรงโน้นนะ อนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินนะฮะ ชูดาบนะครับผม วีรกษัตริย์ของคนไทยเรานะฮะพระองค์ที่สองฮะ องค์ที่หนึ่งก็คือสมเด็จพระนเรศวรเนาะ นี่นะครับ คาเท่ปกป้ายไม่มีแล้วนะครับห้างคาเท่นะฮะ เมื่อก่อนยังมีห้างคาเท่อยู่ทางนี้นะ อันนี้เป็นมอลลี่คิง อันนี้เป็นเซ็นทรัลเซ็นทรัลยังอยู่นะครับผม นะฮะ ลานบรมรูปทรงม้าของสมเด็จเจ้าตากสินนะฮะ สมัยก่อนนะฮะจะมีต้นไม้บังแดดบังอะไรให้นะครับผมสูงประมาณ5 เมตร6 เมตรเต็มที่นะ2 เมตรครึ่ง3 เมตร4 เมตรนะฮะก็คือพ้นหัวคนนะหลบ ร่มหลบแดดได้นะฮะมีคนเดินเที่ยวทั้งวันเดี๋ยวนี้ไม่ มันโล่งงี้ไม่มีใครอยู่กลางแจ้งนะครับอากาศมันร้อนนะฮะ นะครับผมมันคนละยุคกัน เก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับผมนะ นี่ให้ดูนะครับการจราจรในเมืองกรุงฮะ นี่ครับผม รถไม่หนาแน่นนะวันหยุด ถ้าเป็นวัน ธรรมดาอาจจะหนาแน่นนะครับผม คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ นะ เก็บแหล่งความทรงจำว่าจะไปถ่ายทำของผมกลัวคนเยอะนะคนเยอะแล้วมีเด็กมีอะไรเราก็ระวังนะ มีเสียงเพลงนะมันก็ถ่ายไม่ได้นะไม่รู้จะถ่ายได้หรือเปล่านะไปของผมต่อนะครับผม นะฮะของผมก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับสมัยผมเป็นพ่อค้านะเป็นแหล่งรับสินค้านะครับเป็นแหล่งไปซื้อของนะเมื่อก่อนผมเป็นพ่อค้า ซีดี DVD นะสมัยโน้นนะครับผม เป็นแหล่งรับของนะขายหลายปีนะครับผม นะ ขายตามตลาดนัดนะฮะค่าตัวค่าแรงวันก็ไม่ต่ำกว่า1,000 กว่าบาท 2,000 ทะลุ 5,000 6,000 ต่อวันมีนะครับผม สมัยโน้นยุคโน้นนะฮะ เก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับผม คลิปนี้ พอแค่นี้ก่อนนะครับผม เจอกันคลิปใหม่นะครับฝากกดติดตามฝาก ไว้เป็น กำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะฮะความทรงจำนะฮะมีค่านะฮะความสุขนะฮะเหมือนเพลง กลับมายืนที่เดิม ประมาณนั้นนะครับ <laughs> นะแล้วแต่ความคิดแล้วแต่บุคคลนะแล้วแต่